อ๋อเชี่ยวชาญ
อยู่เออ
น้องไม่ get เชียว
ใช่เออดีดีมากเลยค่ะ เพราะมันจะมีซีนพวกดราม่าหรือซีนอะไรที่มันแบบอาจจะต้องใช้ skill เยอะหน่อย ซึ่งเราเหมือนไม่ค่อยมี skill แต่มีพี่ลีน่าช่วยส่งอารมณ์ พอเหมือนส่งอารมณ์ถึงอะค่ะ ทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลย อืม
โอ้โหทุกคนลีน่าเป็นไงต้องยังไงเขาบ้าง
คือหนูว่าทุกละครทุกเรื่องหรือซีรีส์ทุกเรื่องที่หนูเริ่มต้นใหม่มันคือการเริ่มต้นจากสูตรใหม่อะค่ะหมายถึงว่าเราก็ต้องจูนกับนักแสดงอย่างเงี้ยกับอย่างกับน้องเนี่ยเวลาเราเข้าซีนดราม่ามันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับหนูนะมันก็จะต้องหา
อืม
trick บางอย่างซึ่ง trick ของหนูก็คือการแบบหนูจะ sensitive กับการแบบสัมผัสตัวมากแบบใครมาสัมผัสหนูอะไรเงี้ยหนูจะแบบ หนูจะรู้สึกเลยถ้าเรามีความรู้สึกกับคนนั้นอะไรเงี้ยก็จะเนี่ยก็จะเป็น
อืม
trick ที่หนูสร้างตอนช่วงเวิร์กช็อปว่าแบบทุกครั้งที่น้องแตะตัวเราหรือทุกครั้งที่กอดกันมี skinship กันเราจะ
อืม
ให้มันรู้สึกถึง หัวใจอะไรอย่างเงี้ยทำนอง
อืม คือให้มันอิน
ให้มันอินใช่ให้มันเหมือนแบบจากสัมผัสให้มัน
บางครั้ง